คุณกำลังฟังสถานีวิทยุ AM 1575 กิโลเฮิรตซ์ Saranrom Radio วิทยุการทูตเพื่อประชาชน เชื่อมไทยสู่โลก เชื่อมโลกสู่ไทย
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวลดาวัลย์อรุณราช ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
ตะวันตกดินกลิ่นไอยุโรปค่ะ
ตะวันตกดินกลิ่นไอยุโรปค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะพาทุกท่านบินลัดฟ้าไปสู่ทวีปยุโรปกันค่ะ วันนี้เรามีเจ้าหน้าที่โต๊ะของกรีซและมอลตามาบอกเล่าประสบการณ์การเดินทางการไปเยือนกรีซและมอลตาค่ะ ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะ ชื่อนางสาวปพิชญาลีนะเปสนันท์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อแตงกวาค่ะ นักการทูตปฏิบัติการกองยุโรปตะวันตก กรมยุโรปค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็จะมาบอกเล่าประสบการณ์การเยือนกรีซและมอลตาค่ะ เมื่อวันที่ 20 ถึง 22 กันยายน 2566 ที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งทริปนี้นะคะ เราก็จะเรียกกันว่า Fam Trip ค่ะว่า Fam Trip นะคะ ตอนแรกได้ยินนึกว่าแบบ เอ๊ะ Family Trip หรือเปล่า FAM ปรากฏว่าไม่ใช่ค่ะ Fam Trip ย่อมาจาก Familiarization Trip ค่ะ ก็คือทริปที่มีวัตถุประสงค์ขึ้นเพื่อสร้างความคุ้นเคยคุ้นชินค่ะ ระหว่างเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานไทยกับเจ้าหน้าที่ที่เป็น counterpart ของเราค่ะ ซึ่งในกรณีนี้ก็จะเป็นหน่วยงานของกรีซและมอลตาค่ะ เพื่อให้เราได้มี contact นะคะ แล้วก็ได้ทำความรู้จักกันมากขึ้นด้วย แล้วก็ถือเป็นโอกาสกันอันดีเลยค่ะ ที่จะส่งเสริมความสัมพันธ์ทวิภาคีระหว่างประเทศไทยกับกรีซและมอลตาค่ะ ซึ่งทริปนี้นะคะก็จะมีการเดินทางเป็นคณะค่ะทั้งหมด 4 ท่านกันค่ะ ประกอบด้วยท่านอธิบดีกรมยุโรปค่ะ ผู้อำนวยการกองยุโรปตะวันตก หัวหน้าฝ่ายยุโรปใต้ค่ะ แล้วก็ดิฉันเองที่เป็นเจ้าหน้าที่โต๊ะกรีซมอลตาแล้วก็ประเทศอื่นๆ รวมทั้งหมด 9 ประเทศค่ะ ในการเดินทางครั้งนี้นะคะ โดยปกติแล้วเนี่ยเวลาเราจะไปเดินทางเยือนต่างประเทศเนี่ยก็จะมีบุคคลคนหนึ่งที่เรียกว่าเป็นเลขาคณะค่ะ ก็คือเป็นผู้ซึ่งดูแล เรื่องจิปาถะทั้งหมด ซึ่งในกรณีนี้ก็คือดิฉันเองนะคะ ที่ทำหน้าที่เป็นเลขาคณะ ก็จะดูแลในเรื่องของโลจิสติกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดของเที่ยวบินค่ะ ที่พักนะคะ ค่าเบี้ยเลี้ยง ค่าเดินทางของทุกท่านในคณะค่ะ แล้วก็ดูแลเรื่องสาระด้วย ซึ่งก็คือข้อมูลค่ะที่จะใช้ในการหารือกับฝ่ายกรีซแล้วก็ฝ่ายมอลตาด้วยค่ะ
ตั้งแต่เริ่มไปเนี่ยเป็นยังไงบ้างอยากจะรู้รายละเอียดช่วยเล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหมคะ
ค่ะในการเดินทางครั้งนี้นะคะเราก็จะอยู่ที่กรีซ2วันค่ะแล้วก็ที่มอลตา1วันค่ะโดยเราเดินทางด้วยสายการบิน Turkish Airlines ค่ะจากสุวรรณภูมิค่ะก็จะเดินทางประมาณ 7-8 ชั่วโมงนะคะแล้วก็ไปต่อเครื่องที่อิสตันบูลตุรกีค่ะประมาณชั่วโมงหนึ่งค่ะแล้วจากอิสตันบูลนะคะเราก็จะนั่งเครื่อง Turkish Airlines เหมือนกันค่ะไปลงที่กรุงเอเธนส์ค่ะซึ่งเป็นเมืองหลวงของประเทศกรีซค่ะ ในส่วนของเรื่องน่ารู้นะคะขออนุญาตปูพื้นฐานนิดนึงเกี่ยวกับกรีซค่ะ ถ้าหลายๆท่านเนี่ยอาจจะเป็นสายวิชาการสักนิดนึงก็อาจจะเคยได้ยินเรื่องโสเครติสเพลโตหรืออริสโตเติลนะคะใช่แล้วคนเหล่านี้ค่ะคือเป็นคนกรีกค่ะ
อืม
แล้วก็ถ้าเป็นสายแบบท่องเที่ยวหน่อยนะคะก็อาจจะเคยได้ยินซานโตรินีนะคะหรือว่าฉากหลังของเราตอนนี้ก็เป็นซานโตรินีเหมือนกันค่ะอยู่ที่กรีซนั่นเองค่ะ แล้วก็ขออนุญาตแถมความรู้นิดนึงนะคะว่ากรีซเนี่ยมีชื่อทางการว่าสาธารณรัฐเฮเลนิกค่ะ ซึ่งคำว่าเฮเลนิกนะคะมาจากอะไรมาจากคำว่าเฮเลนค่ะเพราะว่ามหากาพย์ของกรีกแต่ก่อนนะคะ มีเรื่องราวตอนหนึ่งค่ะคือเทพเจ้าซุสค่ะการที่จะลงโทษมนุษย์ค่ะที่มีแต่กิเลสนะคะแล้วก็ลุ่มหลงค่ะมั่วไปหมดเลยไม่ทำความดีก็เลยสั่งให้เทพเจ้าโพไซดอนค่ะทำให้น้ำท่วมโลกค่ะเพื่อให้มนุษย์หมดสิ้นไปค่ะแต่ว่า
โอ้โห
มีบุคคลเพียงสองท่านค่ะที่สามารถเอาชีวิตรอดจากเหตุการณ์น้ำท่วมโลกในมหากาพย์นี้ได้นะคะชื่อว่า
และเธอใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะในมหากาพย์กรีกค่ะเอ๊ะเราจะไปโผล่ได้ยังไงชื่อว่าดิวคาเลียนและไพราค่ะซึ่งทั้งสองคืนนี้นะคะก็ได้ให้กำเนิดลูกๆขึ้นมาค่ะหลายๆคนเลยและหนึ่งในลูกๆนะคะก็ชื่อเฮเลนค่ะ
อ๋อ อ ม อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
ชาวกรีกก็เลยเชื่อว่าเขาเป็นลูกหลานที่สืบเชื้อสายมาจากเฮเลน เฮเลนก็เลยแผลงเป็นเฮเลนิกหรือสาธารณรัฐเฮเลนิกในปัจจุบันนั่นเองค่ะและคราวนี้เราก็เริ่มสงสัยแล้วว่ากรีซแหละกรีซมาจากไหน ถ้าชื่อทางการคือสาธารณรัฐเฮเลนิก
ใช่ใช่ จริง
ถูกไหมกรีซเนี่ยเป็นภาษาลาตินค่ะดังที่ขึ้นรูปตรงนี้เลยนะคะอ่านว่าไกรเกียค่ะซึ่งชาวโรมันเนี่ยเขาเชื่อกันว่าดินแดนตรงนี้นะคะแล้วก็ผู้คนตรงนี้เนี่ยเรียกว่าไกรเกียไกรเกียก็เลยแผลงเป็นคำว่ากรีซในปัจจุบันนั่นเองค่ะ
อืมมันน่าสนใจนะมันมีที่ไปที่มานะคะเนี่ยประเทศกรีซเนี่ย
ใช่ใช
แล้วอย่างประเทศกรีซเนี่ยค่ะเขาใช้ภาษาอะไรในการพูดหรือว่าในการพูดคุยหรือในการสื่อสารกันนะคะคุณแตงกวา
่ ที่กรีซนะคะภาษาราชการก็จะเป็นภาษากรีกค่ะจากกรีซก็เป็นกรีกนะคะแต่ว่ายังไงก็ตามค่ะคนกรีกก็สามารถพูดภาษาอังกฤษอย่างคล่องแคล่วด้วยค่ะแม้ว่าจะไม่ใช่ภาษาราชการนะคะแล้วก็ อุณหภูมิที่กรีซค่ะอย่างตอนที่ดิฉันไปก็อาจจะร้อนนิดนึงก็ประมาณ30กว่ากว่า
อืม
องศานะคะ33 34องศาแต่ว่าถ้าท่านใดอยากจะไปเที่ยวกรีซนะคะหรือเมืองอื่นๆในกรีซก็หน้าหนาวนะคะก็แนะนำเลยอุณหภูมิประมาณ10องศาค่ะ กำลังดีเลย
โอ้โห ถ้าพูดถึงเรื่องอากาศบรรยากาศอะไรที่ดีงามมาเนี่ยสำหรับจิ๊บเนี่ยพลาดไม่ได้เลยคือเรื่องอาหารค่ะคุณแม็กว่าอาหารของกรีกเป็นยังไงทานยากไหมมันอร่อยไหมคะจากพอเราไปทานต้นตำรับที่นู่นเป็นยังไงบ้างเอ่ย เล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ
คือจริงๆอันเนี้ยก็จะเป็นแบบทริป ครั้งแรกหลังจากที่เข้ามาเป็นข้าราชการแรกเข้าที่นี่แล้วก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่เดินทางไปที่กรีซคือได้ยินชื่อมาบ่อยมากแล้วเราก็เคยได้ยินชื่อของโยเกิร์ตกรีก
เออใช่ใช่ตามห้างสรรพสินค้า
โยเกิร์ตกรีกนี่คือ มีทุกที่ที่กรีซเลยคือตั้งข้อสังเกตเอาไว้อย่างนี้นิดนึงคือที่กรีซเนี่ยเหมือนกับอาหารเขาจะเป็นอาหารเพื่อสุขภาพเป็นอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายทั้งนั้นเลยโยเกิร์ตกรีกนี่ก็จะเป็นเมนูแบบ basic สำหรับทุกร้านอาหารนะคะแล้วก็มีสลัดกรีกเหมือนกันที่ทุกร้านอาหารจะมีนะคะแล้วก็คนกรีกก็จะชอบทานชีส มากๆเลยบนสลัดก็จะโรยชีสในพิซซ่าก็มีชีสบนลาซานญ่าก็มีชีสบนข้าวก็มีชีสชีสเป็นส่วนประกอบที่สำคัญ มากๆของอาหารกรีกค่ะอีกอย่างที่เขาชอบทานก็คือมะกอกค่ะเคยทานมะกอกไหมคะอาจจะมีรสชาติแบบฝาดๆนิดนึงเป็นเม็ดดำๆแต่ว่าพอไปกินกับสลัดก็จะอร่อย
อืม
มากๆเลยค่ะ
ช่วยตัดเลี่ยนได้เป็นอย่างดีเลยนะคะเนี่ย
ใช่ค่ะแล้วก็สำหรับทริปนี้นี่เรียกว่าอาหารที่เป็นไฮไลท์ชอบมากๆเลยเรียกว่าขออนุญาตดูชื่อก่อนเผื่อออกเสียงไม่ถูกนะคะก็คือมูซากะค่ะมูซากะเดี๋ยวเราจะขึ้นรูปให้
อืม
มูซากะเนี่ยมีลักษณะคล้ายๆกับลาซานญ่าก็คือจะเป็นแป้งเป็นแผ่นๆนะคะแล้วก็ข้างในก็จะเป็นเนื้อแกะค่ะมะเขือเทศหัวหอมแล้วก็ชีสค่ะ
อืมเห็นเลยว่าชีสนี่เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ในอาหารทุกมื้อของเขา
อยู่ในทุกเมนู
ว้าวชักอยากกินแล้วสิคะหุยเริ่มหิวเลย <laughs> งั้น
<laughs> พูดถึงเรื่องของกินต้องลาสอ
เราต้องพากันกลับมาก่อนในส่วนของเนื้อหาไม่งั้นดิฉันจะพาคุณแตงกวาลุยเข้าสู่ดงอาหารต่อไปเพราะว่าเป็นของชอบค่ะก็คือในเรื่องของการหารือค่ะได้ข่าวว่าในการไป เยือนทริปกรีซในครั้งนี้มีเรื่องการหารือแล้วก็มีส่วนของสาระค่อนข้างเข้มข้นเลยเป็นยังไงบ้างคะช่วยเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ
คือใน2วันที่อยู่กรีซเนี่ยเราก็จะได้พบกับกระทรวงการต่างประเทศของกรีซแล้วก็หน่วยงานด้านการท่องเที่ยวกรีซค่ะซึ่งเขาจะเรียกว่าสำนักงานการท่องเที่ยวกับกระทรวงการท่องเที่ยวของกรีซนะคะ ในส่วนแรกค่ะที่เราไปพบกับกระทรวงการต่างประเทศกรีซค่ะเราก็ได้หารือค่ะเรื่องการจัดตั้งกลไกการหารือทวิภาคีระหว่างกระทรวงการต่างประเทศของไทยกับกระทรวงการต่างประเทศของกรีซค่ะซึ่งเป็นครั้งที่หนึ่งเลยนะคะที่จะเกิดขึ้นในปี 2567 นี้ค่ะ ซึ่งกลไกนี้นะคะก็จะเป็นพื้นที่ค่ะสำหรับกระทรวงการต่างประเทศของกรีซและไทยในการหารือเกี่ยวกับความร่วมมือด้านต่างๆค่ะ เป็นความร่วมมือทวิภาคีระหว่างไทยกับกรีซค่ะ ซึ่งฝ่ายไทยนะคะก็จะเชิญฝ่ายกรีซมาร่วมลงนามบันทึกความเข้าใจของการจัดตั้งกลไกการหารือทวิภาคีนี้นะคะที่กรุงเทพแล้วก็จัดตั้งการประชุมหารือทวิภาคีไทยกรีซครั้งที่1ค่ะในปีนี้ 2567 ค่ะ แล้วก็คือเมื่อต้นปี 2565 นะคะ ไทยและกรีซเนี่ยเคยมีการลงนามค่ะ ความตกลงยกเว้นวีซ่าสำหรับหนังสือเดินทางทูตค่ะ ในช่วงการประชุมสุดยอดสมัยพิเศษในวาระครบรอบ 45 ปี ความสัมพันธ์ระหว่างอาเซียนกับสหภาพยุโรปค่ะ หรือว่า ASEAN EU Commemorative Summit ณ กรุงบรัสเซลส์ราชอาณาจักรเบลเยียมค่ะ ซึ่งการลงนามนะคะในความตกลงดังกล่าวก็ถือว่าเป็นความสำเร็จหลังจากที่ใช้ระยะเวลาการเจรจากว่า 24 ปีเลยค่ะคุณจิ๊บ
โอ้โหแทบจะเท่าชีวิตของเราเลยนะ <laughs> เท่าอายุเราเลยนะคะ
เออใช่ใช่มันเลยทำให้การเดินทางไปกรีซครั้งนี้ค่ะฝ่ายไทยก็ได้ต่อยอดค่ะได้เสนอให้มีการจัดทำความตกลงยกเว้นวีซ่าสำหรับหนังสือเดินทางราชการด้วยค่ะแล้วเราก็ขอรับการสนับสนุนให้ผู้ถือหนังสือเดินทางธรรมดาของไทยค่ะสามารถเดินทางเข้าเขตเชงเก้นได้โดยไม่ต้องขอวีซ่าอันนี้จะเป็นอนาคตก่อนแต่เราก็เรียกว่าไปปูทางค่ะไปคุยกับทางกตกรีซก่อน
โอ้โฮถือว่าเป็นโอกาสอันดีในการเปิดช่องทางนะคะในการหารือเพื่อความร่วมมือต่อๆไปในอนาคตซึ่งถือว่าดีมากๆเลยค่ะคุณแตงกวา
ใช่เราจะได้แบบเดินทางได้ง่ายๆ
แล้วก็สะดวกมากขึ้นทีนี้ ในเรื่องของความร่วมมือด้านการท่องเที่ยวล่ะคะเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะในส่วนของวันที่2นะคะเราก็ได้ไปพบกับหน่วยงานด้านการท่องเที่ยวค่ะของกรีซนะคะซึ่งทั้งสองฝ่ายค่ะไทยและกรีซได้เห็นพ้องค่ะต่อการจัดทำแผนปฏิบัติการหรือว่าที่เรียกกันว่า Action Plan นะคะด้านการท่องเที่ยวค่ะเพื่อให้เกิดความร่วมมืออย่างเป็นรูปธรรมในอนาคตค่ะซึ่งในระหว่างการหารือเนี่ยประธานกรรมการสำนักงานการท่องเที่ยวกรีซก็ได้กล่าวว่าประทับใจทุกครั้งเลยที่ได้เจอกับคนไทยนะคะ เพราะเป็นคนที่ยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็อัธยาศัยไมตรีดีค่ะคล้ายๆกับคนกรีกเลยค่ะที่มีลักษณะที่เรียกว่าฟิโลซีเนีย ฟิโลซีเนียค่ะเป็นคำในภาษากรีกค่ะแปลว่าเพื่อนของผู้มาเยือนค่ะหรือว่าในภาษาอังกฤษนะคะจะเรียกว่า friends of visitors ค่ะ ซึ่งหมายถึงการที่นักท่องเที่ยวเดินทางไปที่ใดแล้วจะรู้สึกเหมือนบ้านค่ะหรือว่าพูดอีกนัยหนึ่งนะคะคนไทยกับคนกรีกก็คือมีอัธยาศัยไมตรี ดีต่อกันนั่นเองค่ะ คือเรียกว่าเขาประทับใจกับคนไทยมากเลย
โอ้ยดีมากๆเลยค่ะงั้นก่อนที่เราจะไปดูรายละเอียดว่าถ้าเราอยากเดินทางไปกรีซจะต้องไปยังไงจะต้องทำยังไงบ้างขอวีซ่ายากไหมหรือรายละเอียดต่างๆเป็นยังไงเราอาจจะพักเบรกนะคะกันสักครู่แล้วค่อยในช่วงหน้ากลับมาพบกับรายละเอียดที่น่าสนใจเกี่ยวกับการเดินทางไปเที่ยวกรีซและมอลตากันต่อค่ะ ค่ะกลับมาพบกับรายการตะวันตกดินกลิ่นไอยุโรปกันต่อนะคะเมื่อเบรกที่แล้วอะค่ะเราคุยกันค้างอยู่เกี่ยวกับประเทศกรีซค่ะสำหรับหลายท่านที่สนใจอยากจะเดินทางไปเที่ยวกรีซเนี่ยต้องทำยังไงวันนี้เรามีเจ้าหน้าที่โต๊ะกรีซมอลตาอยู่กับเราตรงนี้แล้วเดี๋ยวเรามาถามรายละเอียดคุณแตงกวากันต่อเลยค่ะว่าถ้าอยากเดินทางไปเที่ยวประเทศกรีซจะต้องทำยังไงบ้างคะคุณแตงกวา
คือจากที่ฟังเมื่อกี้โดยเฉพาะเรื่องอาหารหรือเปล่าที่ทำให้เราอยากเดินทางไปเที่ยวกรีซ
แน่นอนอาหารคือแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิต
ก็สำหรับคนไทยท่านใดนะคะ อยากจะเดินทางไปเที่ยวกรีซก็สามารถขอวีซ่าเป็นแบบวีซ่าเชงเก้นก็ได้ค่ะ หรือว่าถ้าจะไปกรีซประเทศเดียวนะคะ ก็สามารถติดต่อกับสถานทูตกรีซได้ค่ะ ที่อาคารสาทร นครทาวเวอร์ค่ะ ใกล้กับสถานีรถไฟฟ้าช่องนนทรีค่ะ หรือว่าจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ ได้ที่เว็บไซต์ mfa.gr/bangkok ค่ะ
ออกเสียงยากเหมือนกันนะคะสาทรนครทาวเวอร์โอ้โห
นี่ซ้อมมาแล้ว สาทรนครทาวเวอร์ค่ะแล้วคนดูก็จะเริ่มจำกับเราได้แล้วว่าสาทรนครทาวเวอร์
ทาวเวอร์เขาดูแบบ ทรนครทาวเวอร์ จากคลิปนี้ทุกท่านจำได้คือชื่ออาคารที่ขอวีซ่านั่นเองนะคะทีนี้ในโอกาสที่คุณแตงกวาได้ไปเยือนกรีซเนี่ยค่ะอยากให้ช่วยเล่ารายละเอียดเพิ่มเติมนิดนึงได้ไหมคะว่าในการไปประชุมเนี่ยมีใครไปร่วมประชุมมั่งหรือประเทศต่างๆที่เขาไปเนี่ยเขามีจุดเด่นหรือเขาสนใจเรื่องอะไรบ้างหรือว่าเป็นยังไงบ้างในการเยือนกรีซครั้งนี้อะค่ะ
ค่ะ ค่ะ คือต่อเนื่องจากเมื่อกี้นะคะ ในวันที่ 2 ช่วงบ่ายค่ะ แล้วก็มีเวลาเหลืออยู่บ้างค่ะ ก็ให้เป็นประโยชน์ค่ะ เราก็จัดการประชุมออนไลน์ค่ะ ผ่านทาง Webex ค่ะ ร่วมกับเอกอัครราชทูตณกรุงโรมค่ะ เอกอัครราชทูตณกรุงมาดริด เอกอัครราชทูตณกรุงลิสบอน และเอกอัครราชทูตณกรุงเอเธนส์ค่ะ ร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับท่านอธิบดีกรมยุโรปค่ะ เกี่ยวกับการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนและการใช้พลังงานแสงอาทิตย์ และพลังงานหมุนเวียนในประเทศเขตอาณาทั้ง 4 ประเทศที่ได้กล่าวมาเมื่อสักครู่นะคะ ก็จะมีที่ อิตาลีนะคะ ที่ โปรตุเกส สเปน แล้วก็ที่กรีซค่ะ ซึ่ง จุดประสงค์นะคะของการหารือครั้งนี้ค่ะ เราก็จะนำความรู้ที่ได้นะคะ จากท่านทูตทั้ง 4 ท่านค่ะ มาปรับใช้กับประเทศไทยในอนาคตค่ะ อย่างเช่นค่ะ ขออนุญาตแชร์นิดนึงค่ะ
ดีเลยค่ะ
อย่างอิตาลีนะคะ ท่านทูตที่โรมก็บอกว่าเขามีจุดเด่นด้านการท่องเที่ยวเรือสำราญค่ะ หรือว่า Cruise Tourism นะคะ และมีการปรับใช้แผนฟื้นฟูและความยืดหยุ่นระดับชาติค่ะ หรือว่า National Recovery and Resilience Plan ค่ะ ของสหภาพยุโรป ด้วยการใช้พลังงานหมุนเวียนค่ะ การใช้ก๊าซไฮโดรเจนนะคะ การมีเครือข่ายสัญจรคมนาคมที่ยั่งยืน การวิจัยและการพัฒนานวัตกรรมด้านพลังงานค่ะ ในส่วนของสเปนค่ะ ก็มีจุดเด่นด้านการท่องเที่ยวนะคะ ในเรื่องของการลดใช้ทรัพยากรค่ะ อย่างเช่นการใช้แชมพูแบบกระบอกปั๊มค่ะ หรือว่าลดการใช้สบู่ก้อนนะคะ สำหรับด้านพลังงานค่ะ สเปนก็มีการใช้3ล้อไฟฟ้าค่ะ หรือว่ารถตุ๊กๆค่ะ คล้ายๆรถตุ๊กๆบ้านเราเลยค่ะ
อืม
แต่ว่าเป็นรถตุ๊กๆไฟฟ้าค่ะ ที่มาดริดแล้วก็ที่บาร์เซโลนาค่ะ ในส่วนของโปรตุเกสค่ะ ก็จะมีจุดเด่นด้านการท่องเที่ยวนะคะ ในเรื่องของค่าครองชีพค่ะ ที่ราคาไม่สูงมากนักค่ะ และมีระบบบริหารจัดการการท่องเที่ยวนะคะ ที่ดีมากเลย แล้วก็มีการใช้พลังงานหมุนเวียนค่ะ ถึง72%ค่ะ และมีการใช้รถตุ๊กตุ๊กไฟฟ้าด้วยเช่นกันค่ะ แล้วก็สุดท้ายค่ะ กรีซค่ะ ท่านทูตที่เอเธนส์นะคะ ก็ได้แชร์ข้อมูลนะคะ ที่มีประโยชน์ เช่น ที่กรีซค่ะ มีจุดเด่นในเรื่องของระบบการเลี้ยงสัตว์แบบปล่อยค่ะ หรือว่า Free Range System ค่ะ แล้วก็มีการปลูกผักออร์แกนิกค่ะ มากที่สุดในยุโรปค่ะ ที่กรีซนะคะ รวมทั้งมีนวัตกรรมการเปลี่ยนขยะเป็นของเล่นค่ะ และมีนโยบายจำกัดนักท่องเที่ยวในแต่ละสถานที่เพื่อลดความแออัดและรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ สำหรับด้านพลังงานนะคะ กรีซก็มีนายกรัฐมนตรีค่ะ ที่ได้กำหนดเป้าหมายว่ากรีซจะใช้พลังงานแสงอาทิตย์และพลังงานลม80%ภายใน 4 ปีด้วยค่ะ คือเรียกว่าเขามีนโยบายที่น่าสนใจนะคะ แล้วก็ประเทศไทยก็อาจจะปรับใช้ได้ในอนาคตเช่นกันค่ะ
น่าสนใจมากๆเลยค่ะทั้ง4ประเทศที่คุณแตงกวาเล่ามาดูพัฒนาอย่างยั่งยืนแล้วก็ดูใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่ามากๆเลยค่ะช่วยเล่าต่ออีกนิดนึงได้ไหมคะวันนี้วันที่2ที่เราเดินทางไปกับคุณแตงกวาแล้วนะ
ใช่เมื่อกี้วันที่ 2 แล้วค่ะ
อยากจะรู้ว่าในวันที่3เนี่ยเริ่มไปไหนบ้างแล้วค่ะ
ค่ะ พอวันที่3นะคะ เราก็จะ บินลัดฟ้าค่ะ เดินทางไปที่มอลตาค่ะ ด้วยสายการบิน Aegean Airlines ค่ะ แต่ว่าค่ะ แต่อันนี้เป็นแบบเหมือนไฮไลท์ของคลิปเราในวันนี้เลย ก็คือเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันขึ้นค่ะ คือมีการประท้วง ที่กรีซค่ะ เป็นการประท้วงเป็นแรงงานค่ะ ประท้วงใหญ่ ซึ่งข่าวออกในอินเทอร์เน็ตเยอะมากๆเลย คือตอนแรกได้ยินก็ตกใจเหมือนกัน เพราะว่าพี่เจ้าหน้าที่สถานทูตก็คือ
อืม
รีบขับรถมาหาที่โรงแรมเลย แล้วก็บอกว่า เอ้ย เดี๋ยวเราอาจจะแบบบินไม่ได้นะ
อุ๊ย
เพราะว่ามีการประท้วงแรงงานที่กรีซเกิดขึ้น
แล้วมันเป็นยังไงต่อ
คือคิดดูสิว่านานทีปีหนจะไปตรงนั้น แล้วก็ดันไปในวันที่เจอการประท้วงอีก
เออ คุณนี่ดวงดีนะคะ
ดวงดีที่สุดเลย
<chuckles>
เป็นดวงแบบเรียกแขกมากๆเลยคือตอนแรกทุกคนก็แบบตกใจว่าเอายังไงดีเพราะว่าที่พักที่ไปพักเนี่ยจะมีห้องพักเหลือในคืนต่อไปเนี่ยแค่ห้องเดียวเท่านั้น
อุ๊ย
ใช่ คือเราจองไป3เราไป4คนใช่ไหมคะ แล้วก็จองไป3ห้อง แต่ว่ามันมีที่พักเหลือแค่ห้องเดียว แล้วโรงแรมใกล้ๆเนี่ยก็คือเต็มหมดเลย เพราะตรงนั้นมีแต่แบบโรงแรมแบบบูติกโรงแรมเล็กๆหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งแบบจำกัดคน ซึ่งเราก็เป็นกังวลกันมากๆเลยว่าจะยังไงดี แต่ว่าก็ต้องขอบคุณนะคะ เจ้าหน้าที่สถานทูตไทยณกรุงเอเธนส์ทุกท่านนะคะที่ช่วยประสานงานโอ้โหช่วยโทรศัพท์ช่วยเช็คข่าวกันใหญ่เลยว่าถ้าเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาจริงๆเนี่ยต้องทำอย่างไร นะคะก็ช่วยเช็คกับทางสายการบินนู่นนั่นนี่ให้แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็โชคดี
ได้ไปมอลตาไหมคะ
ได้ไปมอลตาต่อค่ะ
หรือว่าอยู่กรีซต่อได้ไปใช่ไหมคะ
<laughs> คือการประท้วงเนี่ยเกิดขึ้นคือต้องบอกก่อนว่าที่กรีซเนี่ยเขาประท้วงกันเป็นเรื่องปกติ
อ่า
อยู่แล้วเพื่อสิทธิ ของแรงงานนะคะแล้วสุดท้ายวันนั้นการประท้วงก็เกิดขึ้นจริงๆค่ะแต่ว่ามีผลต่อการปิดระบบคมนาคมอื่นค่ะเช่นรถบัสรถไฟรถรางอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าในส่วนของสายการบินสนามบินก็ยังคงเดินทางได้ตามปกติก็นับว่าเป็นโชคดีของคณะค่ะที่สามารถบินตามกำหนดการได้ค่ะไปที่มอลตาได้
อ่าทีนี้คุณก็ได้ไปมอลตาละพกพารอดไปละได้ไปมอลตาต่อทีนี้ช่วยเล่าเรื่องเกี่ยวกับมอลตาได้ไหมคะเพราะว่าเอาจริงๆแทบไม่ค่อยได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับประเทศมอลตามากเท่าไหร่มอลตาเป็นยังไงบ้างคะช่วยเล่านิดนึงอยากรู้จักมอลตามากกว่านี้ค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะก็คือจากที่เอเธนส์นะคะแล้วก็เดินทางไป1ชั่วโมงเท่านั้นเองค่ะจากเอเธนส์ไปถึงเมืองหลวงของมอลตาค่ะที่ชื่อกรุงวาเลตตานะคะด้วยสายการบินแอร์เจียนแอร์ไลน์ตามที่เล่าเมื่อกี้ค่ะมอลตาค่ะ เป็นเรียกว่าเป็นเกาะค่ะเกาะเล็กๆนะคะในทวีปยุโรปค่ะอยู่ใกล้กับอิตาลีค่ะซึ่ง สำหรับคนยุโรปนะคะเขาจะรู้จักประเทศมอลตาเป็นอย่างดีเลยเพราะว่าเป็นเกาะสวรรค์สำหรับนักท่องเที่ยวค่ะคือมีทะเลสะอาดเมืองสะอาดคนไม่เยอะนะคะแล้วก็รถไม่ติดด้วยค่ะ คือเรียกว่าคนยุโรปเนี่ยมักจะพูดว่ามอลตานะคะเป็นประเทศที่น่าท่องเที่ยวมากที่สุดประเทศหนึ่งในช่วงฤดูร้อนเลยค่ะ แล้วก็มีสถานที่ท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์มากมายเลยค่ะ แล้วมอลตานะคะก็มีสถานที่ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกค่ะทั้งหมด3ที่ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือเมืองหลวงค่ะกรุงวาเลตตาค่ะที่คณะเดินทางไปค่ะซึ่งเป็นเมืองหลวงที่เล็กที่สุดนะคะในสหภาพยุโรป
ว้าวคือเล็กที่สุดในสหภาพยุโรป
อืม ใช่ค่ะแต่ว่าเป็นเมืองที่สวย
อืม
มากๆค่ะแล้วก็มีภาษาราชการนะคะสองภาษาด้วยกันค่ะคือภาษามอลตาแล้วก็ภาษาอังกฤษค่ะ
อุ๊ยอย่างนี้เลิศเลยค่ะแปลว่าถ้าเราไปมอลตาเราก็สามารถที่จะสื่อสารกับเขารู้เรื่อง
ด้วยภาษาอังกฤษได้หรือว่าอยากจะเรียนรู้ภาษามอลตาก็ได้เหมือนกัน
อ่า อุ๊ยอันนี้ฉันไม่น่าไหวตอนนี้ <laughs> ภาษามอลตาน่าจะยากไปภาษาอังกฤษก่อนละกันนะทีนี้ถ้าเราอยากไปมอลตาเขาใช้เงินสกุลอะไรอะคะ
<laughs> ก็คือเหมือนกับประเทศอื่นๆในยุโรปเลยค่ะเหมือนกรีซเหมือนอิตาลีนะคะก็ใช้สกุลเงินยูโรค่ะแล้วก็สามารถแลกจากประเทศไทยไปได้นะคะแล้วที่สำคัญค่ะค่าครองชีพในมอลตาก็ไม่แพงถ้าเทียบกับประเทศอื่นๆในยุโรปค่ะทำให้เริ่มมีคนไทยบางส่วนค่ะไปเรียนภาษาอังกฤษที่ประเทศมอลตาค่ะเพราะว่าค่าเรียนไม่แพง
อืม แล้ว มอลตาเขามีความถนัดหรือมีความเชี่ยวชาญในสาขาไหนหรือเรื่องไหนเป็นพิเศษไหมคะ
ค่ะสำหรับมอลตาหรือสาธารณรัฐมอลตานะคะมีความถนัดและความเชี่ยวชาญค่ะด้านการธนาคารค่ะและที่สำคัญเลยการท่องเที่ยวการจัดการประมงค่ะโดยเฉพาะการทำประมงอย่างยั่งยืนค่ะแล้วก็มีกฎหมายทะเลค่ะก็ขึ้นชื่อเหมือนกันค่ะแล้วก็เป็นศูนย์กลางที่สำคัญของการประกอบธุรกิจพาณิชย์นาวีค่ะโดยมอลตานะคะเป็นที่ตั้งของสถาบันกฎหมายทางทะเลระหว่างประเทศค่ะหรือว่า International Maritime Law Institute ค่ะ IMLI ค่ะ ซึ่งอยู่ภายใต้มหาวิทยาลัยมอลตาค่ะ โดยมีความร่วมมือกับองค์การทางทะเลระหว่างประเทศค่ะ หรือว่า IMO ค่ะ แล้วก็แถมความรู้ให้อีกนิดนึงค่ะ นอกจากนี้นะคะ ประเทศมอลตาก็มีระบบปกครองค่ะ ที่มีประธานาธิบดีเป็นประมุขค่ะ มาจากการแต่งตั้งโดยสภาผู้แทนราษฎรค่ะ อยู่ในตำแหน่งวาระละ 5 ปีค่ะ และมีนายกรัฐมนตรีเป็นหัวหน้าฝ่ายบริหารมาจากการแต่งตั้งของประธานาธิบดี
ไม่ถามไม่ได้ค่ะคือเรื่องอาหารค่ะ
สำคัญมากๆเลยสำหรับคนนี้
แน่นอน แน่นอนค่ะอาหารเป็นยังไงบ้างคะที่มอลตา
อยากเล่ามาก <laughs> อาหารท้องถิ่นของมอลตาค่ะ คือจริงๆอาหารที่มอลตาเนี่ยมีหลากหลาย มากๆเลย คือเรียกว่าเขาผสมปนเปขันกันค่ะระหว่างอาหารซิซิลีค่ะก็คืออาหารทางตอนใต้ของอิตาลีนะคะแล้วก็อาหารอังกฤษ
อืม
แล้วก็อาหารฝรั่งเศสผสมเข้าไว้ด้วยกันค่ะซึ่งเขาก็จะเพิ่มกลิ่นอายของความเป็นอาหารเมดิเตอร์เรเนียนนะคะเข้าไปด้วยจะทานอาหารทะเลกันค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ว่ามีเมนูเด็ด หนึ่งเมนูนะคะที่จะมาบอกเล่าในวันนี้เรียกว่าสตูกระต่ายค่ะสตูกระต่าย
อะไรนะคะ สตูกระต่าย
อ่า
มันเป็นยังไงคะอร่อยไหมคะ
<laughs> คือสตูเราพอจะรู้เนาะว่าสตูมันก็จะเป็นแบบเนื้อที่อยู่ในซอสตุ๋นนุ่มๆอะไรเงี้ยค่ะคราวนี้ใช้เนื้อกระต่ายทำ
แล้วรสมันเป็นยังไงคะมันอร่อย
อร่อย <laughs> มันอร่อยมากเลยนะคือเวลากินเราต้องได้นึกภาพแบบน้องกระต่ายสีขาวขนฟูนะเดี๋ยวจะกินไม่ลงสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็จะออกมาเป็นก้อนเนื้อเหมือนก้อนไก่อะนะคะเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูก็จะน่ากินนะคะมีซอสด้วยคือเรียกว่าอร่อยมากๆเลยแล้วก็เป็นเมนูที่หาได้ทั่วไปในประเทศมอลตาค่ะสตูกระต่ายนะคะจะนำไปตุ๋นพร้อมๆกับมะเขือเทศค่ะไวน์แดงแล้วก็ซอสค่ะ แล้วก็นอกจากนี้เราก็จะกิน เรียกว่า กับแกล้มค่ะปนไปกับขนมปังมอลตีสนั่นเองค่ะเพราะว่าขนมปังมอลตีสเนี่ยเป็นอาหารที่มีชื่อเสียง มากๆของประเทศมอลตาค่ะคือชาวมอลตาเนี่ยเขามักจะ บอกเล่ากันนะคะว่าถ้าเกิดเดินทางมาประเทศมอลตาแล้วไม่กิน Maltese bread หรือขนมปังมอลตีสเนี่ยจะถือว่าเป็นสิ่งที่ผิดยังเดินทางมาไม่ถึงมอลตานะคะ ปังมอลตีสเนี่ยจะมีความกรอบนอกนุ่มในค่ะแล้วก็สีก็จะเหลืองเรียกว่าเหลืองอร่ามน่ากินมากเลยแล้วก็มักจะเสิร์ฟเป็น appetizer ค่ะก่อนเริ่มมื้ออาหารแล้วก็กินคู่กับน้ำมันมะกอกค่ะ
ชักเริ่มหิวเราปิดรายการกันเลยดีไหมคะเนี่ย <laughs> ไม่ได้ใช่ไหมคะเราต้องมาถึงเนื้อหาที่เป็นสาระนิดนึงว่าเราไปมอลตานอกจากเราได้ลิ้มรสอาหารที่เหมือนรวมหลายๆชาติเข้าด้วยกันทั้งฝรั่งเศสทั้งอังกฤษแล้วมีสตูน้องกระต่ายแล้วเนี่ยอยากรู้ว่าตอนที่เราหารือกับทางมอลตาเนี่ยค่ะเราพูดประเด็นอะไรกันบ้างคะ
ในส่วนของการหารือนะคะฝ่ายไทยก็ได้เสนอค่ะเรื่องการยกเว้นวีซ่าสำหรับหนังสือเดินทางทูตราชการและหนังสือเดินทางธรรมดาไปเลยค่ะทั้ง3ประเภทเลยแล้วก็ได้พูดคุยค่ะเกี่ยวกับการส่งเสริมความร่วมมือด้านการท่องเที่ยวระหว่างไทยกับมอลตาค่ะโดยเฉพาะการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนการท่องเที่ยวเชิงอาหารค่ะและการท่องเที่ยวทางทะเลและการเพิ่มพูนความร่วมมือด้านการท่องเที่ยวระหว่างกันโดยเฉพาะการเพิ่มจำนวนนักท่องเที่ยวซึ่งฝ่ายมอลตานะคะก็ได้แจ้งกับฝ่ายไทยว่าประเทศไทยเป็นจุดหมายปลายทางที่เป็นที่นิยมมากที่สุดในทวีปเอเชียสำหรับนักท่องเที่ยวชาวมอลตาเลยค่ะ
โหฟังแล้วชื่นใจเลยค่ะคุณแตงกวาทีนี้เราจะไปมอลตาเพราะเริ่มอยากไปแล้วค่ะเพราะคุณบรรยายเรื่องอาหารได้แบบขนมปังที่กรอบนอกนุ่มในดิฉันก็จินตนาการไปเรียบร้อยถ้าดิฉันอยากจะไปกินเนี่ยจะต้องขอวีซ่าหรือต้องทำยังไงบ้างคะเพื่อที่จะได้ไปลองทานอาหารมอลตาที่ประเทศมอลตาเนี่ย
<laughs> เนาะ ก็ขอแนะนำนะคะให้ทุกท่านขอวีซ่าค่ะที่ VFS Global ค่ะแล้วก็เมื่อเดินทางไปถึงที่มอลตาเนี่ยหากมีปัญหาอะไรนะคะหรืออยากติดต่อสอบถามอะไรก็จะมีสถานทูตณกรุงเอเธนส์ค่ะที่อยู่ที่กรีซนะคะมีเขตอาณาครอบคลุมมอลตาด้วยเช่นกันค่ะ
สำหรับวันนี้นะสนุกมากๆเลยค่ะเราได้ไปท่องเที่ยวทวีปยุโรปทั้งในประเทศกรีซแล้วก็มอลตานะคะมันทำให้เราได้โหมีแรงบันดาลใจเลยว่าอยากจะไปเที่ยวประเทศเหล่านี้มากยิ่งขึ้นนะคะแต่สำหรับวันนี้ค่ะก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะก็เราสองคนค่ะก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะท่านสามารถติดตามรับชมและรับฟังรายการของเรานะคะได้ทางสถานีวิทยุ Saranrom AM 1575 กิโลเฮิรตซ์และทาง YouTube Saranrom Radio ค่ะขอบคุณที่ติดตามรับชมสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ